สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านกับการไลฟ์สดครับคุณผู้ชม วันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมบ้านทรงจั่วผมบอกเลยนะครับ ไลฟ์สดนี้วงการช่างสร้างบ้านสั่นสะเทือนครับ สร้างไปได้ยังไงครับคุณผู้ชมราคานี้นะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ บ้านทรงจั่วด้านหลังผมนะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำ2ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น1ระเบียง พร้อมลงจอดรถจอดได้ถึง4คันสบายๆกันเลยนะครับ ตอกเข็มอิฐแดงเสาหล่อเมตร2,300,000 บาท ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมบวกลบคูณหารถอดราคามาได้เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ราคานี้นะครับทำสัญญานะครับเมื่อปี 67 แต่ถามว่าตอนนี้จะมีการอัปเดตไหมราคาอัปเกรดเพิ่มขึ้นไหม เดี๋ยวเราพูดคุยกับช่างนะครับ สวยไหมคุณผู้ชม 2,300,000 บาท 239 ตารางเมตร รวมต่อเข็ม I 22 นะครับ ลึกไป 16 เมตร ถึงโบเขาถึงชั้นดินดานครับ อิฐให้เป็นอิฐแดง หน้าต่างสั่งตัด ประตูไม้สักคุณผู้ชมกระเบื้องแกรนิโต้60 คูณ 60 นะครับ ตัวบ้านยกพื้นสูง 80 เซน คุ้มค่าไหม เพราะว่าอะไรฮะบูมเอ๋รีวิวบ้านอยากจะพาคุณผู้ชมมาเจอช่างดีๆ มาเจอช่างใหม่ๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเฮ้ยในโลกใบนี้ยังมีช่างสร้างบ้านราคาดีราคาถูกอยู่ แค่เรายังหาไม่เจอเท่านั้นเองครับ นะแต่วันนี้ผมพามาเจอแล้วคุณผู้ชม สวยมากถูกมากนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมอยากจะได้บ้านทรงจั่วงานเยอะมากที่จังหวัดนครปฐมนะครับ แต่ใครอยู่ภาคกลาง ผมบอกเลย ภาคกลางภาคตะวันตก นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับช่างกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับช่าง
ผมชื่อช่างปูครับ
ช่างปู
ครับ
ช่างปูระเบิดขวดไหม
ไม่ครับ
<laughs> ช่างปูนะฮะคุณผู้ชม ช่างปูถามนิดนึงสวยๆแบบนี้ที่ผมบอกไปอะ
<laughs> ครับ
ราคาจริงใช่ไหมช่าง
ราคาจริงครับ
สร้างได้จริงใช่ไหม
สร้างได้จริงครับผม
ระยะการก่อสร้างสร้างมากี่เดือนครับเนี่ย
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับ มีขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับช่างปุ๊
16ครับผมลึก14 เมตรครับ
กว้าง16ลึก14 เมตร
ใช่ครับผม
โหสวยมากอ่ะ ช่างคนหนึ่งเขาดูเขาไม่เชื่อเลยนะว่าสร้างได้ราคาเนี้ย
อืม
2,300,000 บาท
ใช่ครับ
ค่าของค่าแรง
ใช่ครับ
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับผม
ค่าของค่าแรง
ใช่ครับ
จบแบบนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมหลังเนี้ยสร้างจบแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจคือถ้าสมมุติเราจะเป็นแบบอื่นหลังอื่นมันก็ราคามันก็แตกต่างกันไป
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
อย่างช่างปูเนี่ยเริ่มต้นสร้างบ้านถามนิดนึงราคาเริ่มต้นที่ตารางเมตรแล้วเท่าไหร่ standard ของเราเนี่ยถ้าคนเขามีงบน้อยเขาอยากจะสร้างบ้านอย่างเงี้ยครับช่าง
ตั้งแต่ตารางเมตรละหมื่นขึ้นไปครับ
ตั้งแต่ตารางเมตรละ 10,000 บาทขึ้นไปนะคุณผู้ชมถ้าสมมุติเป็นต่อหลังอ่ะสมมุติผมมีเงินแบบ
ใช่ครับ
600,000 500,000เนี่ยสามารถสร้างบ้านกับช่างปูได้ไหมฮะ
สร้างได้ครับผมเราสร้างสามารถคุยกันเรื่องงบประมาณได้ครับก็คุยเรื่องวัสดุอีกทีหนึ่งว่าจะได้ประมาณนี้นะลูกค้ารับได้ไหมอะไรได้ไหม
ก็คือไม่มีขั้นต่ำ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบขั้นต่ำต้อง1 ล้านต้องอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
คือลูกค้ามีงบเท่าไหร่นะคุณผู้ชมสามารถติดต่อช่างปูได้ภาคกลางภาคตะวันตก
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมเริ่มพารับชมเลยนะครับนี่ฮะใครอยากนะครับได้ช่างสร้างบ้านนะวันนี้มานำเสนอนะครับช่างดีๆอีกหนึ่งท่านนะคุณผู้ชมนะครับพี่ๆหลายๆท่านกำลังมองหาช่างสร้างบ้านอยู่นะครับสวยมากช่างปุ๊นี่ฮะคุณผู้ชมช่างปุ๊ราคานี้คือรวมทำแรมขึ้นมารวมฟุตบาทรอบบ้านหมดเลยใช่ไหมครับ
รวมหมดเลยครับผม
เนี่ยคุณผู้ชมรวมฟุตบาทรอบบ้านนะครับรวมทุกอย่างหมดเลยแบบนี้ สวยมากอะพี่หลังคาให้เป็นอะไรครับ
กระเบื้องรอนคู่ครับ SCG ครับ
โจทย์ของเจ้าของบ้านทำไมเขาถึงสร้างบ้านทรงนี้ครับช่างปุ๊
เขาชอบทรงแบบอันนี้เหมือน ชอบสไตล์แบบนี้ครับ
ชอบสไตล์แบบนี้
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมหลังคาให้เป็นสีอะไรครับช่าง
สีเทาครับ
สีเทานะครับสวยมากครับคุณผู้ชมมาช่างปูเดี๋ยวเราพาเดินชมกันรอบบ้านก่อนนะครับนี่ฮะก็คือครบจบแบบนี้4ห้องนอน3ห้องน้ำ2ห้องครัวจอดรถได้4คันพร้อมกับระเบียงใหญ่ๆ2,300,000 บาทนะครับช่าง
ใช่ครับผม
ต่อเข็มอะไรอะครับช่าง
เป็น I22 ครับมอกครับผม
I22 นะครับ I22 มก.ด้วยเหรอช่าง
ใช่ครับ
หุย คุณผู้ชมเข็ม I22 มก.ตอกไปกี่เมตรนะฮะ
12 เมตรครับ
12 เมตรผมบอกผิดอะดิตอนที่ผมพูดตั้งแต่ต้นไลฟ์ไปใช่ไหม ลึกไปทั้งหมด12 เมตร
ใช่ครับผม
นครปฐมนี่ตอกลึกกี่เมตรอะครับช่าง
ส่วนอันนี้จะเป็นโซนดอนตูมครับได้12 เมตรแต่ถ้าเกิดโซนในตัวเมืองหน่อยก็จะได้อยู่ประมาณ6 ถึง 9 เมตรครับ
อ๋อถ้าโซนตัวเมืองใน6 ถึง 9 เมตรก็คือสร้างบ้านต้องตอกเข็มใช่ไหมฮะช่าง
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นี่ช่างปูตอนนี้ช่างปูมีหน้างานที่ไหนบ้างครับช่าง
มีกำแพงแสนครับ2ที่แล้วก็มีตัวเมืองนครปฐมแล้วก็ดอนตูมครับ
กำแพงแสน2ที่ตัวเมืองนครปฐม
ครับผม
แล้วก็ดอนตูม
ใช่ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูดิช่างปูเดินตามผมมาเลยช่างปูอย่าหลุดเฟรมช่างปูมาอยู่ด้านหน้า
ได้ครับ
นี่เป็นการไลฟ์สดนี่ช่างปูเดินมาอีกเดินมาอีก นี่ฮะคุณผู้ชมนะครับสวยไหมนะครับใครอยากสร้างบ้าน นครปฐมสุพรรณกาญราชบุรี อ่างทองคือภาคกลางนี่คือไล่ไปถึงนครสวรรค์เลยดิช่าง ใช่ไหม
ใช่ครับ
นครสวรรค์กำแพงเพชรอย่างนี้
ได้ครับผม
พิษณุโลกก็คือภาคกลางทั้งหมด
ใช่ครับ
คือช่างปูรับสร้างภาคกลางทั้งหมดเหรอฮะ
ใช่ครับผมครับ
บ้านสวยมากครับน่าอยู่มากครับรับประกันโครงสร้างกี่ปีครับช่าง
5 ปีครับ
5 ปี
ครับผม
แล้วงานสถาปัตย์กี่ปีครับช่าง
1 ปีครับ
1 ปีโอ้โหคุณผู้ชมดูดิสวยไหมอะนี่วันนี้ผลงานช่างปูหลังนี้2.3
ใช่ครับ
ล้าน4ห้องนอน3ห้องน้ำ2ห้องครัวนะครับช่างปู นี่โอ้โหคุณผู้ชมฟุตบาทรอบบ้านมีให้ สีนี่คือให้เป็นของยี่ห้ออะไรครับช่างปุ๊
TOA ครับผม
TOA
ใช่ครับ
เกรดกี่ปีครับช่าง
15 ปีครับ
15 ปีด้านข้างมีไฟกริ่งให้ด้วย เนี่ยคุณผู้ชมสวยมากนะอันนี้คือเป็นบ้านทรงจั่วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วก็ช่างปูคานนี่จะบอกว่าปูกระเบื้องด้วยฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิคานปูกระเบื้องให้ด้วยมีฟุตบาทให้ นะครับสีสวยมากก็คือสีตัวบ้านเนี่ยเป็นสีออกเทาฟ้าเหรอช่าง
ใช่ครับเอาเป็นเทาฟ้าครับผม
นี่คุณผู้ชมผมพามาชมด้านข้างของตัวบ้านนะครับโอ้โหนี่คือตัวบ้านยาวมากเลยนะมาช่างปุ๊เดินหน้าหันมาต่อ
ครับ
นะครับนี่คุณผู้ชมดูพาชมก่อนเชิงชายก็เป็นออกสีเทาอะครับช่าง
ใช่ครับ
ชายคายื่นมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
1 เมตรครับผม
1 เมตรคุณผู้ชมสวยมากนะครับภาคใต้หรือเปล่ารับสร้างภาคกลางอย่างเดียวนะพี่สวัสดีพี่วิไลวันด้วยนะครับนะฮะช่างปูรับสร้างภาคกลางนะพี่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่นครปฐมรวมที่ดินใหม่โอ้ยพี่บ้านหลังออกเบอร์เริ่มขนาดนี้2.3 ล้านคือเฉพาะตัวบ้านนะผมรีวิวช่างสร้างบ้านนะพี่นะครับ นี่ฮะตัวบ้านเนี่ย2,300,000 บาท239 ตารางเมตรอะครับช่างปุ๊
ใช่ครับผม
โหคุณผู้ชม239 ตารางเมตรอะฟุตบาทสูงเท่าไหร่ครับ
40ครับ
ฟุตบาทนะครับช่าง
ใช่ครับผมจากพื้นครับ
อ๋อฟุตบาทสูง40 เซนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วตัวบ้านยกพื้นเท่าไหร่ฮะช่าง
80ครับ
80นะคุณผู้ชมนี่คือผมยืนอยู่บนพื้นธรรมดานะตรงนี้พี่เจ้าของบ้านเขาถมดินแล้ว
ใช่ครับผมขึ้นมาเพิ่มก็เลยดูเหมือนฟุตบาทเตี้ยไปหน่อย ถมขึ้นมาเพิ่ม
อ๋อเนี่ยสวยมากอ่ะพาชมก่อนนะรอบๆก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ นะครับ มาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่คุณผู้